บรรยากาศยำแรงเน,ะนาะงัวควายเข่าบานะ้านเนาะมันอยู่แหลงไปแหลงมันไปน้องไงภาพท้องหลังเนาะเป็นงันวควายหลังจากพิน้ำแล้วก็จะมาเข้าแหลงอยู่วังนี้เนาะควายงามแซมเขีดสรุรบดบานนองบนนานนาพี่น้องเลยมาเข่าแหลกเองพี่น้องเลยหลังจากกินน้ำแล้วสบายดีทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองลอยคำแสแนวเก่าถ่ายภาพบรรยากาศตอนแรงไปลองไงควายม,มากินน้ำเข้ามาเองเนาะบริไลแต่ยางเข้ามากินน้ำไปลองไงตอนเช้านี่ก็ปล่อยแล้วก็ยางออกไปเนาะไลออกไป วิดถั่วแล้วก็ยาอกไปกินเองเนาะพอตกแรงมาก็จะเข้ามาเองแล้วก็จะเตรียมน้ำไว้ให้มันก็จะไปผูกขา้าแรงใช่ไหมบรรยากาศแบบนี้หาอยากได้ภาพบรรยากาศแบบนี้หาได้อยู่บ้เน,นอะของนาคือเฮานะ วายเลยแหละควายนี่ก็จะเป็นควายปะเถ่าพี่น้องไงนี่อยู่ซิบกว่าโตเนาะพอกีนานามแล้วแล้วก็จะเขาจะเขาไปแรงเนาะไปยืนอยู่บนแรงก็ตกแรงมาเขาก็จะไปผูกเอาเนะ สำหรับใครที่เขามาฝา,ากกดไ์กดแชร์ให้แน่ไนี่น้องเลยราจะถ่ายภาพบรรยากาศกางามๆอาชีวิตปนอนอกบรราเขตชนบทเนาะอยู่หอยอยู่นาอยู่สวนเลยว่าเพื่อนรุูซ่านพี่น้องเลยตอนนี้ควายก็จะเข้ามาอยู่เพื่อนเนาะก็จะมาผูกขาเพื่อนเลย คือกินำนเามยบร่อยเนาะตัวนี้นยังประพอใจอีกกินอีกเนาะจับเขาเ้าแรงฝั่งนั่นพี่น้องไยนี่จะกินหนามเนาะเพราะว่าเปิดน้ามใส่ไอ้ทั้งไว้เนาะ เ,เขามาก็จะกินน้ำเองอน,นี่ก็จะเป็นลักทางน้ำก็ลังจะเห็ดบรรยากาศยำแรงน้องงัวควายเขาบ้านเนาะมันอยู่แลงไปแรงมั่นไปหรองไงก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ตอนซีเรงแรงพี่น้องเลยอย่าลืมฝากากดไลค์กดแชร์ให้เลยฝากกดแชร์สักหน่อยได้พี่น้องเนี่ยอย่าลืมนะนี่ภาพข้างหลังเนาะ,ะเป็นมัวควายอ่าหลังจากที่นน้ำแล้วก็จะมาเขาเ้าแรงอยู่วังนี้เนาะอ่าเขาก็จะไปผูกไว้ผูก,ผ,ก,ผ,กผูกไว้เนาะเติบโตเนาะเพราะว่ามันตกแรงเลยเนะาะไม่ไปทางไหนอ่ามืออ,อื่นเศร้าตอนเศร้าเขาก็จะปล่อยเนาะแล้วก็ไหลออกไปหน่อยหนึ่งเป็นกระย่างออกไปเองพอตกแรงมาก็จะเข้าแรงเองพี่น้องเลย ควายงามตามเขตนสรนะบดบานนองบันนาพี่น้องเลยมาเขาแหลกเองพี่น้องเลยหลังจากกินน้ำแล้วอยากจะประมาณนี้พี่น้องเลยบรรยากาศบ้านนองบันนาตามเขตดสนบดเนาะกะ็ยังปรากฏได้เห็นอยู่ภาพงวัวภาพควายเนาะ เป็นวางบ้านกับเจ้ากับบริยมียมเลี่ยงเนะียควายเนี่ยแต่ว่ามาในบ้านยังขำเมืองไซบุรีนี่ยกะ็นสวัสดิเข็เนาะก็ยังเห็นเลี่ยงหลายเลี้ยงายเจ้าอยู่เนาะยกตัวอย่างก็คือควายพะเถาเขานีหลนะเนาะก็ยังเลี่ยงอยู่แต่ส่วนมากสมมตน,นี่ก็อาจจะมีแต่งงัวเนาะแต่ว่ากะยังเห็นอยู่เนาะ,ะสำหรับควาย อนุหลักใบี่น้อาไงยามศูนย์พันเนาะออแถวบ้านบอกราคํำเองอยู่พลร,รงนี่กับปกคอยเห็นแล้วควายปลคอยนิยมเลี้ยงี่น้อาไงก็เจ้านี่ยมเลี้ยงแต่ไองัวเนาะนี่ก็ยังเห็นอยู่กะพอได้บึงมันจะเกิดตองหอบต้นแรงเนาะัววายเขาบ้า,บานเขาเมืองขเงขาแรงไฟแรงมันเปน็นเอาไงมาเองเพราะว่า ยังพอย้ำนาเนาะนาแซงก็อยู่ไกลเนาะเลือตั้งแต่เป็นประเทศนาปีกับปล่อยปล่อยทุกโตพี่น้องไงยห้กินตามธรรมชาติด้านหลังก็จะเป็นควายเฮาเองเองงนาะทางคนเนาะยินามอยู่ด้านหลังบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นงัวเป็นควายเอ่อฝังนั่นก็งัวควายเนาะหน้าบ้าน,ง,ง,านางัวกัจะตงยางเขาแหลง ควายเฮากอะเข้ามาเข้าแรงเรียบร้อยเนาะกอว่ากินน้ำแล้วบางทีนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเลื่อฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะเข่ยมาเราทำแนี่ต่อการทำคลิปหน้าพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี่มาเราทำคนลาไปก่อนเนาะขอาเก่าเค้า่าสบายดีพี่น้องเลย